จะพาไปกินซูชิแต่ไม่ใช่ซูชิธรรมดาเป็นซูชิที่อยู่ในแก้วนะครับนี่น้องอายนะครับเป็นน้องสาวแท้ๆของผมเลยนะครับน้องแท้ๆเลยนะระหว่างรออาหารก็ได้เวลานะครับเปิดหน้าแล้วว่าผมกับน้องสาวจะหน้าเหมือนกันไหมนะครับผมเป็นคนชอบกินโชยุมาก
ดีค่ะ อืม
โอ้โหหกอีกแล้วนะครับ บอกเลยอะเด็ดจัด น้ำพอนสึผสมส้มยูสุนี่แม่งอร่อยจริง อยากซดเลยอะแต่แม่งเดี๋ยวเค็มไปเดี๋ยวโรคไตแดกนะครับ สวัสดีครับพบกับรายการ iSOON พากินนะครับวันนี้อยู่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับจะพาไปกินซูชิแต่ไม่ใช่ซูชิธรรมดาเป็นซูชิที่อยู่ในแก้วนะครับซึ่งผมเคยกินแล้วอร่อยมากแต่เคยกินที่อีกสาขาหนึ่งซึ่งเขามาเปิดแถวเนี้ยใกล้ๆกันก็เดี๋ยวพาไปกินนะครับแต่ว่าไม่ได้มาคนเดียวมีสาวมาด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่น้องอายนะครับเป็นน้องสาวแท้ๆของผมเลยนะครับน้องแท้ๆเลยนะเดี๋ยว
เผื่อเขาไม่เชื่อ
เออพาไปกินนะครับพาน้องไปกินแล้วก็ตอนกินจะได้เห็นหน้าว่าหน้าคล้ายกันไหมนะป่ะ
อืม
โอเคนะครับถึงแล้วนะครับร้านชื่อร้านแฟตตี้นะครับแต่ว่าจริงๆมันชื่อร้านชับบี้นะแต่ทำไมป้ายขึ้นแฟตตี้ก็ไม่รู้นะผมมาเดินหาแบบนานมากอะกว่าจะเจอตอนแรกต้องโทรไปถามเขาอะนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปกินเลยดีกว่า อ่ะนี่ครับเมนูเขาก็เพิ่งรู้เพิ่งถามเขามาครับร้านนี้มันคือร้านแฟตตี้แต่ว่าชับบี้เนี่ยเป็นแบรนด์น้องก็เลยดูนะครับดูน่ากินมากเลยใส่แก้วชอบที่มันเป็นกิมมิกนะครับเขาบอก signature เขาคืออันนี้อ่า signature อิคุระเนี่ยข้าวซูชิพรีเมียมไข่ปลาแซลมอนเนี่ย ผมเอาข้าวซูชิพรีเมียม
Signature อิกุระนี่ใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็เอาพอนสึโซบะอร่อยมากเคยสั่งกิน
เอาวันนี้ค่ะเอ่อแซลมอนเอบิโกะครันช์
ระหว่างรออาหารก็ได้เวลานะครับเปิดหน้าแล้วว่าผมกับน้องสาวจะหน้าเหมือนกันไหมนะครับหนึ่ง
อืม
สองสามน่น้อง่อายนะครับเป็นน้องสาวแท้ๆของผมเลยนะครับน้องแท้ๆเลยนะระหว่างรออาหารก็ได้เวลานะครับเปิดหน้าแล้วว่าผมกับน้องสาวจะหน้าเหมือนกันไหมนะครับหนึ่งสองสาม
ดีคีะ
เป็นไงหน้าเหมือนกันไหมครับ
<laughs> แต่กล้องยังหัวเราะเลยหัวเราะแบบมีความใน
นะ แต่ว่าจริงๆตอนเด็กนี่ไม่ค่อยจะถูกกันเท่าไหร่นะครับน้องผมมันกวนส้นตีน
ตอนนี้ก็ไม่ถูก
น้องผมมันกวนส้นตีนนะครับแต่เดี๋ยววันนี้พาน้องมากินอาหารนะครับ
เลี้ยงใช่ไหม
ใช่
โอเค
ต้องเลี้ยงอยู่แล้ว
ดีมาก
ร้านอยู่ตรงไหนครับพี่
ร้านอยู่เซ็นทรัลพระรามเก้าชั้น บี นะครับชั้นล่างสุดอะที่มันเชื่อมกับ เอ็ม อาร์ ที เอาง่ายมาง่ายนั่ง เอ็ม อาร์ ที ใช่ไหมลงมาแล้วก็เดินเข้าเซ็นทรัลพระรามเก้านะครับแล้วก็เดินมาตรงที่มันมีอาหารเยอะๆนั่นแหละครับ
อืม อยู่ติดกับมัตสึโมโตะ
อ่า
อืม
แล้วก็อยู่ติดกับก๋วยเตี๋ยววากิวนะครับเอาง่ายๆอยู่ติดก๋วยเตี๋ยววากิวโจรสลัดนะซึโมโต้พวกนี้ก็ลองมากินดูแต่ช่วงนี้เขาไม่เปิดแอร์นะ
วันนี้ร้อนมาก
โควิดนะก็ร้อนนิดนึงนะครับไม่เป็นไร
อืม
มาแล้วนะครับโหน่ากินมากทีเด็ดเลยนะครับก็เห็นอย่างเงี้ย <laughs> แม่งแน่นมากเลยนะเพราะมันอัดมาเต็มแก้วดูในรูปมันเหมือนจะน้อยๆแต่จริงๆมันเยอะมากนะครับแก้วเดียวเอาอยู่แน่นอนนะครับก็อ่าอันนี้ของผม
อืม
ดูแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งนะเวลาผมสั่งมากินมันคืออะไรรู้ไหมแม่งกินยากหกสวยอย่างเดียวแต่กินยากหกแต่อร่อยนะครับรับรองรสชาติอันไหน
ไม่ใช่อันนี้เหรอ
อ้าวเหรอ
โอ้
อ๋อพี่ไออันนี้ไง
งงเลย
อ้าวเฮียไม่มีแซลมอนเหรอเป็นไข่เหรอวะ
ใช่อะ
เขาบอก signature เขาคืออันนี้นะ signature อิกุระเนี่ยข้าวซูชิพรีเมียมไข่ปลาแซลมอนเนี่ย
ไข่ปลาแซลมอนน่ะ
ไม่เป็นไรมีแล้วก็มีอันนี้อันนี้ก็ที่เด็ดนะครับเป็นโซบะแซลมอนพอนสึนะครับกินกับพอนสึเนี่ยอร่อยมากนะครับนี่ของปอนฮะ
ใช่ครับ
คูณจานเลยอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับแต่ว่าตอนแรกผมเข้าใจว่าผมมีแซลมอนด้วยเนี่ยไม่เป็นไรไม่มีไม่เป็นไรนะ โอ้โหรอหกเลยนะครับ จริงๆเอาผักออกก่อนนี่ไม่มีนี่คือไข่ปลาใช่ไหม
ไข่ปลาแซลมอนนะ
อืมจริงๆอยากกินตัวปลาแซลมอนมากกว่าแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะผมมีอันนี้อยู่แล้วผมเป็นคนชอบกินโชยุมาก ลองชิมนะว่าน่าจะเลี่ยนๆหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นไข่ปลา อืมได้อยู่แต่เป็นเมนู signature เขาเลยนะ ขโมยน้องหน่อยนะครับ เอาปลามากินหน่อย เอากินกับปลาเนี่ยอร่อย ได้เยอะนะเนี่ย
ตักทีแบบจะหก
กินยากนิดนึง
หก
มันอร่อย เป็นไงบ้าง
ดู
บอกกล้องหน่อยว่ารสชาติอะไรยังไง
อร่อยค่ะ
แค่นี้
<laughs> ไม่รู้พูดอะไรอร่อยต้องมาลองเอง
มาก็เป็นกิมมิกนะครับแต่จริงๆถ้าพูดตรงๆมันเหมาะสำหรับ take away มากกว่านะพอใส่เป็นอย่างเงี้ยเชื่อผมมันเอาอยู่จริงๆนะแก้วเดียวเนี่ยเหมือนจะน้อย อันนี้เป็นซูชิฮะ
ต้องมาหก
อันนี้เป็นซูชินะครับที่น้องผมสั่งมาแม่งน่ากินว่ะมันคืออะไรนะมันเป็นก้อนเหรอมันไม่ใช่ซูชินี่ว่ะ
มันคือทาโก้อะมันคือซูชิทาโก้อะพี่
อ่าไหนลองกินโชว์ดูซิคำเดียวอยู่ไหมนะครับ
โอ้โหจะบ้าเหรอใหญ่ขนาดนี้
หมด
อืม
เป็นไงบ้างรสชาติความรู้สึกเดี๋ยวรอเคี้ยวให้หมดก่อนนะ
อร่อยมากค่ะ แบบได้เนื้อแซลมอนแล้วก็แบบมีความสไปซี่ของอะไรสักอย่าง
คำเดียวอยู่นะ
อืม
มันคืออะไรแซลมอนแล้วก็ ทาโกยากิเหรอ
สักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วก็มีแบบสไปซี่ด้วย อืม เลย เอาจริงกินถ้วยหนึ่งก็ไม่หมดนะเพราะว่ามันเยอะมาก แซลมอนแบบ ตุ้มๆ อืมกินโคตรไวอ่ะ <laughs> หิวเหรอ
อืม นี่มาลองอันนี้นะครับนี่มันจะเป็นเส้นโซบะที่ทำจากแซลมอนนะแล้วก็นี่เป็นพอนสึเราต้องเอาราด โอ้โหหกแล้วนะครับ ราดเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันจะมีกลิ่นส้มยูสุซึ่งผมชอบมากนะครับเราก็ต้องอย่างนี้ เอาดอกไม้เอาไว้ก่อน อย่างเงี้ย สุดอะ จริงผมบอกให้ทีเด็ดมันอยู่ที่ให้รสชาติและกลิ่นของส้มยูสุจริงๆนะใครเคยกินสิงห์เลมอนโซดารสส้มยูสุแม่งเหมือนเลยแค่แม่งไม่ซ่านะครับแล้วผสมกับพอนสึเนี่ยแม่งบอกโอ้ย บอกเลยอะเด็ดจัด อืม มันจะหวานหวานเปรี้ยวๆแล้วก็กลิ่นส้มเนี่ย กินแล้วหยุดไม่ได้แล้วน่ะ แต่ผมเป็นคนกินมุมมามนะบอกก่อนนะใครเห็นมาหลายคลิปก็น่าจะรู้แล้วนะครับ มันติดไม่เป็นไรไปซ่อมช่วยนะครับ น้ำพอนสึผสมส้มยูสุนี่แม่งอร่อยจริง อยากซดเลยอะแต่แม่งเดี๋ยวเค็มไปเดี๋ยวโรคไตแดกนะครับ หมดแล้ว มันจะมีสูตรไอ้น้ำพอนสึเนี่ยผสมส้มยูสุเชื่อไหมเวลาผมสั่งอย่างเงี้ยไปกินอ่ะที่บ้านอ่ะเขาจะมีโปรอยู่ช่วงนี้ครับเป็นอันเนี้ยแล้วก็แถมในตัวโซบะผมไปกินโซบะพอกินหมดแล้วมันเหลือน้ำเนี้ยผมไม่ใช้โชยุใส่นะผมใช้น้ำเนี่ยราดไปอ่ะทีเด็ดเลยโคตรอร่อยบอกเลยโคตรอร่อยถ้าใช้น้ำนี่ราดไปอย่างเงี้ยสุดยอดลองไปทำดูนะครับสูตรผมไม่เจ๋งจริงไม่แนะนำแล้วไม่กินต่อแล้วเหรอมีแค่เนี้ย
แป๊บนึง มันเยอะ
อะไรวะกินหน่อยเดียวเองกินหนึ่งกระดม นั่นแหละนะครับลองดูอ่ะเดี๋ยวเราปล่อยให้ตากล้องเรากินบ้างนะครับตากล้องแม่งถ่ายหิวแย่แล้วอ่ะจัดไปปอน โอ้ยพุงปิ้นเลยนะครับ แน่นเลย เสียดายน้องผมกินไม่หมด กินแค่เนี้ย กินทำไมเนี่ย กินแค่หนึ่งส่วนสี่เองนะครับ เสียดายของมากเลย
อิ่มแล้วอะ
แต่ก็นั่นแหละผู้หญิงนี่แหละห่วงผอมห่วงอ้วน
อืม
กินนิดเดียวครับ แต่ว่าจริงๆคุ้มนะ อร่อยมากเลยนะ แล้วก็แน่นมากด้วยนะ คือเราดูถ้วยมันดูเล็กจริงๆ แต่ว่าแบบ
มันแบบอัดอะเนาะแบบบีบเข้าไปอะ
มันอัดมาเหมือนเวลาเรากินข้าวอ่ะเวลาเขาตักเป็นถ้วยเล็กอ่ะเยอะนะ อันนี้เหมือนกันครับ อันนี้แม่งแน่นมากแล้วมันพูนขึ้นมาเลยครับบวกเครื่องบวกอะไรพวกนี้สุดจริงนะครับก็ยังไงลองดูแต่สำหรับผมผมว่ามันเหมาะสำหรับ
จริง
take away ไปบ้านมากกว่า จะกินแล้วสบายฟินมากนะครับ เพราะมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็เป็นกิมมิคของเขานะยังไงลองมาดูนะครับ ร้านชับบี้นะครับลองดูอร่อยมาก เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
นี่ค่ะ